ขนส่งสุราษฎร์ธานีตรวจเข้มรถโดยสารสาธารณะและคนขับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี กรมการขนส่งทางบก โดยนางสาวสุกัญญาหมีบังเกิด ผู้ตรวจราชการกรม พร้อมด้วยนายจตุรงค์แก้วกสิ ขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายปณิธิผิวแดง หัวหน้าขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาเกาะสมุย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบ่อผุด กอรมนภาคสี่พื้นที่เกาะสมุย ได้ร่วมกันตรวจความพร้อมของสถานีขนส่ง ในการให้บริการผู้โดยสารในช่วงเทศกาลปีใหม่ และตรวจเข้มรถโดยสารสาธารณะ คนขับ ให้มีความพร้อมและปลอดภัยสูงสุดระหว่างการเดินทางรับส่งผู้โดยสารในช่วงเทศกาลปีใหม่
สิบสามจุดหกสาม
โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วง เจ็ด วันอันตราย จะมีเจ้าหน้าที่ขนส่งเตรียมความพร้อมอยู่ประจำสถานีขนส่งผู้โดยสารทุกสถานี จุดตรวจ และจุดพักรถ จะตรวจความพร้อมของรถโดยสารและคนขับ พนักงานขับรถต้องมีใบขับขี่ถูกต้องตามประเภทของรถที่ขับ คนขับจะไม่มีสารเสพติด ไม่มีแอลกอฮอล์ และจะต้องขับรถต่อเนื่องไม่เกิน สี่ ชั่วโมง พักครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเส้นทางที่มีระยะทางไกลเกินกว่า สี่ ชั่วโมง จะต้องมีคนขับเปลี่ยนสลับกันทุก สี่ ชั่วโมง สำหรับความพร้อมของรถโดยสาร ตัวรถ สภาพของยางรถ ดอกยาง ต้องอยู่ในสภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ทั้งดับเพลิง เข็มขัดนิรภัย ค้อนทุบกระจก ต้องมีสภาพสมบูรณ์ให้พร้อมใช้งานได้ และประตูทางออกฉุกเฉินต้องเปิดได้ และไม่มีสิ่งกีดขวางทางออกประตู
สำหรับในช่วงของเทศกาลนะคะ ช่วงเทศกาลก็เจ็ดวัน เราเรียกเจ็ดวันอันตราย เจ้าหน้าที่ของเราก็จะเตรียมความพร้อม จะอยู่ประจำสถานีทุกสถานีนะคะ รวมถึงจุด checkpoint หรือว่า rest area นะคะ เราก็จะมีการตรวจความพร้อมของคน คนขับรถแล้วก็รถนะคะ เราก็จะตรวจอย่างเช่น คนขับรถเราก็จะดูมีระบบ จี พี เอส ดูว่าพนักงานที่ขับรถมีใบขับขี่ถูกต้องตามประเภทของรถที่ขับหรือไม่ คนขับจะต้องขับรถติดต่อเนื่องไม่เกินสี่ชั่วโมง จะต้องพักครึ่งชั่วโมง จะต้องมีถ้ามีระยะทางไกลที่เกินกว่าสี่ชั่วโมงไปใช่ไหมคะ อย่างเช่นมาไกลๆอย่างทางภาคใต้เนี่ยไกลแน่ต้องมีคนขับรถเปลี่ยนมือกันอย่างน้อยสองคนก็คือสลับกัน สำหรับรถนะคะ เราก็จะตรวจเรื่องความพร้อมของรถ รถเนี่ยดอกยางมีความสำคัญมาก เพราะว่าถ้าดอกยางไม่มีเวลาเบรกเนี่ยก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการตรวจความลึกของของยางนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบทั้งหลายบนรถเราต้องตรวจหมด รวมถึงประตูฉุกเฉินค้อนทุบ แล้วก็ถังดับเพลิงค่ะ ถ้าเกิดไฟไหม้เราจะต้องมีความพร้อมถังดับเพลิงจะต้องพร้อมใช้งานนะคะ สารเคมีที่อยู่ในถังต้องไม่หมดอายุ ถังดับเพลิงต้องไม่หมดอายุค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย